ใจความอันพิสดารแห่งโพชังคปริโพจชังคปริศหรือโพชฌชงกิตถือเป็นบทสวดที่มีความสําคัญอย่างยิ่งในทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะในวัฒนธรรมไทยที่เชื่อว่าเป็นธรรมโอสถยาที่สาเร็จด,ด้วยธรรมใช้สวดเพื่อขจัดโรคภัยไข้เจ็บและอวยชัยให้เกิดความสัสดีคำว่าพิสดารในที่นี้หากแปลตามความหมายโบราณหมายถึงกว้างขวางหรือละเอียดลึกซึ้ง ซึ่งใจความมันเป็นแก่นแท้และที่มาอันน่าอัศจรรย์ของพระปริศบทนี้มีประเด็นสําคัญดังนี้ประเด็นที่หนึ่งองค์ประกอบแห่งการตรัสรู้ด้วยญาจิตขนานเมื่อใจสําคัญของบทสว่วนนี้ไม่ใช่เวทมนต์แต่คือการสาธยายถึงธรรมะจิตประการที่เมื่อบุคคลจเจริญให้มากแล้วจะนําไปสู่การตรัสรู้และการหลุดพ้นจากทุกข์รวมถึงทุกทางกายด้วยได้แก่หนึ่งสติความระลึกได้ความไม่เผลือเรือ สองธรรมวิจยะการสอดส่องเลือกเป้นธรรมการพิจารณาไตรตรองด้วยปัญญาสามวิริยะความเพียรพยายามความไม่ย่อท้อสี่ปีติความอิ่มเอิบใจความปลื้มใจห้าปัสสติความสงบกายสงบใจความผ่อนคลายหกสมาธิความตั้งใจมั่นจิตแน่วแน่เจ็ดอุบเบกขาความวางเฉยความมีใจเป็นกลางไม่หวั่นไหว ในความในประเด็นที่สองตำนานความศักดิ์สิทธิ์ที่มาของความเชื่อเรื่องรักษาโรคความพิสดารหรือความอัศจรรย์ของบทสวดนี้ปรากฏหลักฐานในพระไตรปิฎกถึงสามเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้เชื่อว่าเป็นบทสวดรักษาโรคเหตุการณ์ที่หนึ่งพระมหากัสปะอาพาธหนักพระพุทธเจ้าสเสด็จไปเยี่ยมและทรงสแสดงโพชชงเจตให้ฟังเมื่อพระมหากัสปะพิจารณาตามธรรมท่านเกิดความปีติ และหายจากอาการอาพาธทันทีเหตุการณ์ที่สองพระโมคัลานะอาพาธนะักพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเดียวกันท่านก็หายวันหายคืนเหตุการณ์ที่สามพระพุทธเจ้าทรงประชวนหนักจึงรับสั่งให้พระจุนทาตระสวโดโพชชงจิตวายพระองค์ทรงพิจารณาตามธรรมนั้นและทรงหายจากพระประชวนในสำคัญแม้แต่พระพุทธองค์ผู้เป็นเจ้าของธรรม ยังทรงใช้ธรรมะข้อนี้ในการฟื้นฟูพระวรกายในประเด็นที่สามกลไกการรักษาวงเล็บวิทยาศาสตร์ทางจิตทำไมการสวดมนต์ถึงรักษาโรคได้หากพิจารณาในเชิงลึกพิสดารจะพบความสัมพันธ์ระหว่างกายและจิตการเปลี่ยนจิดโฟกัสผู้ป่วยมักจิตใจหดหู่เพราะจดจ่ออยู่กับความเจ็บปวดบทสวดนี้ดึงจิตให้กลับมาจดจ่อที่สติและปัญญา สารแห่งความสุขเมื่อจิตพิจารณาธรรมจนเกิดปีติความอิม